สวัสดีจ้าทุกคนพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มานาป้าอีกแล้วจ้า คนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้อง นาป้าเตี้ยจ้า มาเก็บหมากถั่วดินจ้ามื้อนี้ ฝนตกใส่จ้าพี่น้อง ถอนง่ายบ่ยาย
ถอนง่ายอยู่จ้า ถอนง่าย ถอนง่ายค่ะ
ลงข้างล่างก่อนจ้าพี่น้อง
ปูน
ในใหญ่ใหญ่ทุกคน สวยๆ เลยจ้าพุ่นนะพี่น้อง ถอนไว้เฮาจั่งไปเด็ดในฮ่มเนาะยาย
แม่น แม่นค่ะ นี่คือมันงามนี่
มากับน้องจ้าพี่น้องสาวผู้ กับหลาน ยกหมวกกะบ่ใส่ ทุกคนถอนง่ายๆ เลยจ้ะ เพราะว่าฝนตกใส่จ้ะ ป้าลาวก็เฮ็ดไปขายจ้ะพี่น้อง ถุงละ 20
เฒ่าก็คือคนดีนะ
ถ้าขายเป็นปี๊บจักบาทก่อป้า
ปี๊บ 300
พี่น้อง ถอนง่ายๆ จ้ะ ปี๊บละ 300 250 แล้วแต่ในน้อยในใหญ่เนาะ
แม่น อันแห้งก็ 400 สดก็ 300 250
จักเดือนก่อยายระยะเวลาปลูก
ระยะปลูกก็ 2 เดือนครึ่ง ลางเจ้าก็ 2 เดือนเก็บผลผลิตได้
กินดิบพร้อมยาย
มันก็เก็บแล้วนี่
หลานก็ถอนเก่งพี่น้อง บ่ย้านแดดเลยจ้ะ
เก็บจนหนัก
ถอนลูกถอน
โอ้ ลูก
อ๋อ ไฮ่นั่นถอนเบิดแล้วแม่นบ่ยาย
ถอนแล้ว
เหลือไฮ่นี่ไฮ่เดียว
แม่น
โอ้ เหลือบ่หลายตัวนี้
แล้วมา 2 มื้อระยะ
อ๋อ 2 มื้อก็แล้วแล้ว
ระยะ 2 มื้อแล้ว
น้องสาวหยุดพอดีจ้ะพี่น้อง ก็เลยพามาเลาะ มาเล่นนาป้า มาถอนหมากถั่วดินพร้อม
ผู้ชายอยู่
ว่าสิไปเก็บเห็ดฟาวจ้ะพี่น้อง บ่มีเลยจ้ะ ดินแห้ง เห็ดเลยบ่ทันได้ออกคักรอฝนตกอีกจักรอบหนึ่งเนาะยายเนาะ
แม่น ฝนตกปุดปิดตั้งไป อ่อนที่เอาบอกม่วง
มื้อแรกจะไปไต่มันที่นอนเลย
โอ้มาแรงนอนฝุ่นบ่เว้าอยู่นี่
ชมพู่นอนผุ่นออกเมื่อแต่ละยายยายเอกแฮงว่ายายเตี้ยบ่ออกเมื่อจักเทื่อว่าซั่น
ฮะหนองยังไงกันล่ะ
ต้มกินมันๆเนาะยายเนาะคือสิแซ่บ อีพ่อจะแม่นเลามักคักซะต้มบักถั่วดิน อู้พี่น้องผลผลิตจ้ะ ขายได้เงินหลายบาทเลยเด้อพี่น้องเฮ็ดนำบ้านเฮาจ้ะถุงละ20
ไปได้เยอะ
โอ้ดินชุ่มถอนข้าวเดียวก็แล้วเนาะยายเนาะ
แม่นค่ะดินจะเป็นดินทรายดินชุ่มฝนตกใส่
ถอนเอาถอนเอา
เอาไว้นี่ก็ได้นี่ จังมันยกไป
คุณน่ะโอ้สวยสวยค่ะสวยค่ะ ขอบคุณนะจ้าเด้อเอาไปปิดก่อนค่ะบาทที่นี่ มา ตามมาเด้อบาทนี่ โอ้ย
เอาหอบใส่ซอยนะผู้ลูกเออ
กูออกมาเถอะ ไล่ใหญ่ใหญ่
ในใหญ่เนาะผู้เนาะ
ในสวน
มันก็แกมกันพี่น้องมีทั้งในน้อยในใหญ่จ้ะเดี๋ยวเราสิเอาไปปิดอยู่ห่มพี่น้อง
ขายเด็กยังคนที่มาทุดินนี่นะ
เฮ้ย เอา ได้บ่โอ้มันสิเก่งแท้
เอาวางใส่ลูก หลังจากที่เราไปถอนมาแล้วจ้ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ทุกคน ถั่วดินงามคักจ้ะ
น่ะ
เจ้าของสวนจ้ะทุกคน ถั่วดินงามงามพี่น้องเบิ่ง ได้ขวบมันเก็บพอดีเนาะยาย
แม่นแม่น
เม็ดใหญ่จ้ะ
เต็มที่แล้วเม็ดใหญ่
เป็นได้
กินดิบจ้ะพี่น้อง มันดีคักจ้ะ นี่ทุกคน ในเต็มดีคักจ้ะ
คุณชายยกบ่ปิดนี่ เล็กๆคือบ่เอาคือ
กับน้องสาวจ้ะพี่น้อง เป็นตาสะออนคัก
มีแต่ลูกโตๆ
มีแต่ในสวยๆเนาะผู้นี่ ต้มคือสิมันดีเนาะยาย
โอ้ยเก่ง แจแบบเต็มที่เลยบ่ได้ว่าละแซ่บความแซ่บความมัน
เฮ็ดไปขายถุงละ20 บาทจ้ะพี่น้อง เลาะนำบ้านนี่แย่งกันจ้ะบ่คู่กันเลยจ้ะ
เขาสั่งว่าสั่นเดิน ทวน ไปบ่ได้เมื่อวาน
ลมเย็นดีพี่น้องบรรยากาศดีดีจ้ะ เอามาปิดกันอยู่ในสวนยาง สวนมักถั่วดินจะอยู่พุ่นเด้อจ้ะปลูกใส่ไร่นาจ้ะทุกคน หลานอีกคนหนึ่งขึ้นไป
หยอดน้ำกรด
หยอดน้ำกรดยางพี่น้อง อู้สะอ่อนเด้เนาะ ในใหญ่ในงามคักพุ่นน่ะ หน่วยบักใหญ่เลยจ้ะ พันธุ์หยังนี่ยายถั่วดินเจ้า
ถั่วดินพันธุ์เกษตรใหญ่จ้า
โอ้
พันธุ์เกษตรใหญ่
เม็ดเต็มดีเนาะ
เต็มดีอยู่เด้
ปีใดปีกายปีเท่าใดก็250เด้เนาะที่อีแม่เลาขาย
250 250แม่แน่ต้นน้อยๆก็ไม่ได้ค่ะต้นเดียวจ้า หมากเบิ่งหมากจ้า ผลิตเพิ่น ผลผลิต
ในใหญ่ กินมันดีขนาดพี่น้อง ตอนนั้นอีแม่เพิ่นปลูกอยู่เทิงใกล้เถียงเนาะก็พอได้กิน
เออดกว่าสันนี่แต่ว่า
ดกอยู่ มันไปนำน้ำเด้เนาะถ้าจำบ่ผิด ทุกคน เม็ดเต็มเม็ดสวยมากจ้า มักแตงมักถั่วเพิ่นก็กำลังงามจ้ะพี่น้องที่เคยถ่ายคลิปให้เบิ่งน่ะจ้ะ
ขายได้ขายแล้วโอ้ได้ขายแล้วได้ขายแล้ว
ป้าเพิ่นได้ขายแล้วพี่น้อง
เก็บขายพริกก็ได้ขายแล้ว
ได้เงินหลายบาทแล้วว่าติ
โอ้ยเงิน700-800เลยเด้
งามเนาะมักแตงแหม
แม่น แตงสวยคือหยังนี่ บักลาฟาดมาหยังนี่ลูก ทำไมไม่เอาลูก
นี่ทุกคนในเต็มดีจ้า ฟาดนางผู้
มีแต่ในใหญ่
มีแต่ในงามๆเนาะ เอาเบิ่งมีแต่ในใหญ่ๆ
กินแบบนี้
กินแม่ว่าติ ป๊าดพี่น้องงามคัก ฝนตกลงมาพอดีได้ถอนเลย ชุ่มดีขนาด
โคตรเยอะเลยหลายมากเลย นี่โอ้ยกขึ้นรูใหญ่แท้ยก
สะอาดนำเนาะป้าเตี้ยเนาะ
โอ้สะอาดตัว
ถั่วดินสะอาด
คุณน่ะ
บ่ได้เคาะดินออกหลายเลยเคาะนิดเดียวก็ออกพี่น้อง
เป็นดินทราย
ถอนง่ายเนาะ
มันก็คือบ่เอา ของมันป่า
อ๋อ รวมกับนอนอันนี้สิ หนูพูด
มีทั้งหมากน้อยหมากใหญ่ปนกัน เด็ดได้หมากหลายเลยจ้ะ ตาสะออนคักพี่น้อง เอาหมากแมง สมาชิกเด็ดซอยหลายคัก คุ้มเลยแม่นบ่มื้อนี้ยาย
คุ้มคุ้มคุ้มลูกหลานมา
ต้องมีค่าอันชากาแฟเด้นี่เนาะผู้เนาะ
จ้า
คุณร้านพี่น้องไปเอาหมากม่วงป่ามา ถั่วดินงามๆสวยๆทุกคน เดี๋ยวสิออกไปขายมื้อแลงนี่จ้ะพี่น้อง พอได้ค่าข้าวต้มขนมจ้ะ ร้านก็เด็ดเก่งคักทุกคน ฝากพี่น้องเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าพี่น้อง ช่องเอกเวียงป่าเป้า Channel นำเด้อจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน